สวัสดีกันด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ แสดงว่าคุณกำลังอยากได้ตัวละครแบบนี้ อ่า ขยับ เออ สวัสดีครับ ประมาณนั้นครับ สิ่งแรกก็คือการสร้างตัวละครก่อนเลย จากโปรแกรมไหนก็ได้นะครับ อย่างเช่น Photoshop และจะขยับปากไม่ได้เลยเมื่อขาดสิ่งนี้ Discord โดยอาศัยเว็บไซต์อันนี้ครับ และสุดท้ายครับ การเอาตัวละครออกจากหน้าจอก็คือ OBS มาเราจะเริ่มด้วยการสร้างตัวละครก่อนเลย โดยไปที่โปรแกรมที่จะต้องวาดครับ โอเค ผมเลือก Photoshop มา จากนั้นผมก็ตั้งค่าหน้ากระดาษก่อนสัก เอ่อ นี่ประมาณนี้ ครับ จากนั้นไปที่ layer ครับ เพิ่ม layer สัก สอง อัน สาม อัน แล้วแต่เลย โดยเราจะสร้างตัวละครด้วยกัน สอง ท่าทางก็คือหุบปากกับอ้าปากครับ เอาแหละ ผมจะวาดอะไรดี อ่า วาดแมวดำแล้วกัน ผมเลือกไปที่ layer หนึ่งก่อน แมวยืนนิดนึง ยืนนิดนึง เออ มีตัวแล้ว โอเค แมวมีลำตัวนิดนึงนะ ตา ตาสีเหลือง รูปแรกเราได้ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอถมสีสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ข้างหลังนะฮะ แล้วก็เราจะเพิ่ม อ่า ตัว stroke ขึ้นไป เข้าไปนิดนึง อ่า นี่ประมาณนี้ ทีนี้ผมก็ได้ภาพแรกแล้ว ตอนยังไม่พูด ต่อไปผมจะสร้างตอนพูดนะครับ ผม Copy มา จากนั้นเราก็ดูว่าเราจะปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง อย่างเช่นผมจะเปลี่ยนลูกตา แล้วก็ปากด้วยครับ โอเค ได้ตอนอ้าปากแล้ว แต่เหมือนผมขาดอะไรไปวะ อ๋อ ผมเริ่มเติมหนวด โอเค โทษโทษ แม่เกือบไม่เป็นแมวแล้ว ลืมหนวดได้ยังไงวะ จากนั้นเราก็มา test ดูครับ ปาบ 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 เป็นไง ถ้าได้แล้วก็โอเค save กัน ผมก็จะปิดฉากหลังก่อน อ่า เราแบบ save แบบว่าไม่มีฉากหลังกันครับ ผมก็มาเลือก save กันปุ๊บ add save นะครับ มาเป็น png ครับ png นี่นี่เห็นไหม อันนี้ผมทำไว้ แล้วก็ save อีกภาพหนึ่ง ทีนี้ผมก็จะได้แบบนี้ครับ นี่ สอง character อ้าปากกับหุบปากครับ และต่อไปเป็นหน้าที่ของเว็บไซต์นี้ฮะ ป๊าบเข้าไป นี่ เข้าไปเลย มันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่าผมตั้งอะไรไปบ้าง เอาตามนี้เลยนะ จากนั้นเรามา add ตัวละครกันดีกว่า ที่เราสร้างมาเมื่อกี้ เจ้าแมวดำ เมื่อกี้ add เข้าไปอยู่ไหนวะ มีให้เลือกครับ อันแรกก็คือตอนก็อ้าปากอยู่ อ้าปากอยู่ อ่า อันที่สองเหมือนจะเป็นตอนที่ไม่ได้พูดนะฮะป้าบก็ให้น่าจะใช่นะ ใช่ปะวะ ใช่แหละ กด save ไปเลย แล้วผมก็จะได้นี่ตัวละครเพิ่มมาในนี้ แล้วเราก็เลือกเลยครับ นี่ป้าบก็ให้ มันก็จะมาอยู่ในตรงนี้ ซ้ายกับขวานี่ต่างกันยังไงนะ ungroup นี่น่าจะเป็นประมาณว่า Discord ที่มีเพื่อนเพื่อนเข้ามาใน Discord เราก็จะเห็นทุกคนเลยครับ แต่ถ้าเราแบบอยากแค่ตัวคนเดียวนะครับ โดยมีเพื่อนด้วยเนี่ย แต่ว่าโชว์แค่เราเนี่ย น่าจะเป็นอันนี้ ลืมไปว่าก่อนที่จะเข้าเว็บไซต์นี้น่าจะล็อกอินก่อนนะ จะเห็นได้ว่าตัวละครผมเนี่ยมันมาแล้วนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผม on Discord อยู่ไง ไปดู Discord กันครับ และนี่คือ Discord ของผมครับ ก็คือจะทำห้องส่วนตัวเอาไว้นะฮะ แต่ถ้าเราออก Discord ล่ะ ออกแบบไม่มีห้องห้องพูดอ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตัดเชื่อมต่อนะครับ นี่เป็นไง ตัวละครหายไปแล้ว แต่ถ้าเราหาห้องที่มีการพูดคุยนะครับ เข้าไป นี่มันจะมันจะโผล่มาเองประมาณนี้ แต่การจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ตอนอัดคลิปหรือว่าสตรีมมิ่งก็คือต้อง OBS นะครับ เราจะไปกันที่ OBS นะครับ นี่คือ OBS หน้าตาเป็นอย่างนี้นั่นเอง ในการ add ตัวละครเข้าไปนะครับ เราจะไปกันที่นี่ครับ add อันนี้ แล้วก็ไปที่เบราว์เซอร์ครับปาบ แล้วก็ตั้งเลย <laughs> อ่า ทีนี้ยังไม่เสร็จครับ มันยังไงครับ มันกำลังถามหาเจ้าลิงก์ตรงนี้นะครับ โดยที่เราทำยังไงครับ ไม่รู้อ้าวเรากลับมาที่เว็บไซต์นี้ก่อนครับ เราจะ copy ลิงก์นะครับ นี่ครับ ผมจะเลือกอันนี้นะ เป็นแบบเดี่ยวๆ แต่ถ้ามีเพื่อนใน Discord ที่เรามาแจมกับเราด้วยก็จะเห็นด้วยโดยการใช้อันนี้ครับ กดแค่ตรงนี้เลยนะ ย้ำๆว่ากดตรงนี้นะครับ จากนั้นกลับไปที่ OBS นะครับ เราก็เอ่อ Control V ได้เลย นี่ลิงก์มาแล้วก็กดโอเคครับป้าบเป็นไงมาแล้วชแวบเป็นไง แมวผมก็เต็มจอเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ on Discord เนี่ยหรือว่าไม่เข้าห้องเนี่ยก็จะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ ไปลองทำกันดูนะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ อาริงาโตะครับ